เดี๋ยวโทรศัพท์ผมไม่มีขึ้น
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับของเพื่อนๆหลายคนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็เพื่อนๆผมมีนัด
ได้พี่แม็กตามขึ้นไปถ่ายวิดีโอ
เสียดายเลยเนี่ย
ออกประมาณตี 3พี่
โอ้โห นี่นะครับ วันนี้ แก๊งเพื่อนๆของผมนะครับ ก็ พี่โย ฝากเก็บบรรยากาศด้วยครับ
ครับผม ขาดยูทูบเบอร์เรา
<laughs> โอ้นี่นะครับ เก็บบรรยากาศมาส่งเพื่อนๆนะครับ ของผมยังไม่เสร็จนะครับ รถยังไม่เสร็จ ก็
วันนี้ไม่มี lady ยังรักเมียอยู่
<laughs> โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก เขียนครับ
อ๋อ นี่นะครับ ก็กลุ่มพี่ๆมาจากที่ไหนนะครับสวัสดีครับ
ชัยนาทวัง
ชัยนาทครับ
ชัยนาทนะครับ มากี่คันครับ
10 คัน
10 คันนะอ๋อ เริ่มออกกันแล้วครับ ก็มาส่งเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาส่งเพื่อนๆ เอาใจช่วยครับพี่บอย
หนีก็เลียทิ้งเฮียได้ไง
แวะหน่อย อะไรนะ <laughs> ไปแล้วครับ เราก็ มาส่งเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆก็ไปต่อกันเลยครับ เขายาวครับ เขายาว วันนี้
ยาวแน่นอนครับวันนี้
หลายคนก็จะเป็น ทริปครั้งแรกนะครับ วันนี้จากดูทรงแล้วเนี่ยค่ายแดงค่อนข้างเยอะนะครับ มาจากค่ายแดงค่อนข้างเยอะเลย
ที่ขับแข่งเหรอ